เสียงสั่นเครือของแจ้งเตือนข้อความปลุกฉันจากภวังค์หน้าจอโทรศัพท์สว่างวาบขึ้นพร้อมข้อความปริศนาเที่ยงคืนนี้ ที่สะพานร้าง อย่าบอกใครหัวใจฉันเต้นระรัว ใครส่งมา หมายความว่ายังไง ความอยากรู้อย่างรุนแรงปะปนกับความกลัวกัดกินจิตใจ ฉันควรจะไปดีไหม ตลอดทั้งวันข้อความนั้นวงเวียนอยู่ในหัวฉันราวกับเงาตามหลอกหลอนภาพสะพานร้างท่ามกลางความมืดปรากฏขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่ายิ่งใกล้เที่ยงคืนความกังวลก็ยิ่งทวีคูณแต่แล้วความต้องการที่จะเปิดโปงความลับกลับมีพลังมากกว่าความกลัว ในที่สุดเที่ยงคืนก็มาถึงฉันยืนอยู่บนสะพานร้างลมหนาวพัดผ่านเสียงน้ำกระทบฝั่งดังก้องอยู่ในความเงียบทันใดนั้นเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากด้านหลังฉันหันกลับไปพบกับร่างสูงใหญ่ในเงามืด มันคือพี่ชายของฉันเขายิ้มเยือกเย็นพร้อมกับยกโทรศัพท์ขึ้นมาเซอร์ไพรส์ สุขสันต์วันเกิดนะน้องสาว ความตื่นตระหนกเปลี่ยนเป็นความโล่งงอกข้อความปริศนาสะพานร้างทั้งหมดเป็นแผนเซอร์ไพรส์วันเกิดของพี่ชายเขาเตรียมเค้ก และของขวัญไว้ให้ฉันน้ำตาแห่งความดีใจไหลรินลงมา ความกลัวที่เคยมีถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่นคืนนี้ฉันได้เรียนรู้ว่าบางครั้งความลึกลับก็อาจซ่อนความสุขเอาไว้และความกลัวอาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของรอยยิ้ม